กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหลวงพี่สุดช้ำสั่งปี่เซียะหนัก3 บาทให้โยมแม่ซื้อมาเกือบแสนร้านทองอื่นตีราคาเหลือแค่ 3,500 ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากกรณีลูกค้าทยอยคืนทองที่ห้างเพชรทอง K2N หรือร้านทองของแม่ตั๊กกรกนกและป่าเบียที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ทั้งนี้พบว่าในลูกค้าที่มาคืนทองร้านแม่ตั๊กได้มีพระสงฆ์อยู่ด้วยเช่นกันนะคะโดยพระประหลัดสิริพงษ์เจ้าอาวาสวัดป่ากลางอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้เปิดเผยค่ะว่าเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 หลวงพี่ได้ดูไลฟ์สดของโยมตั๊กไลฟ์ขายสร้อยข้อมือประคำปี่เซียะหนัก3 บาททองคำ 99.99% และของแถมสร้อยคอทองคำราคา 99,888 บาทจึงเกิดอยากซื้อให้เป็นของขวัญกับโยมแม่ซึ่งโยมแม่อยู่ที่บ้านส่วนหลวงพี่จำวัดอยู่ที่จังหวัดเลยประกอบกับโยมตักเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือสังคมหลวงพี่จึงซื้อปี่เซียะทองไปส่งที่บ้านอย่างไม่ลังเลตอนที่โยมแม่ได้รับก็ดีใจมากแต่ที่ผ่านมาไม่เคยหยิบออกมาใส่เก็บไว้เป็นอย่างดีต่อมาโยมแม่ได้ดูข่าวรายการโหนกระแสโยมแม่ก็เกิดความสงสัยไปเปิดตู้เอาทองออกมาดูของที่เก็บไว้ก็เหมือนกับในข่าวยังไงอย่างนั้นเลยโยมแม่จึงเอาทองไปให้ที่ร้านดูปรากฏว่าสร้อยข้อมือปี่เซียะน้ำหนัก3 บาททองคำ 99.99% ร้านทองตีให้ว่าน้ำหนัก2 สลึงราคา 4,000 ถึง 5,000 บาทแต่ถ้าหลอมแล้วราคาจะเหลือแค่ 3,500 บาทส่วนของแถมเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนัก1 บาทได้ราคาตามทองปัจจุบันหลวงพี่ยังแปลกใจว่าของแถมกลับมีราคามากกว่าสร้อยข้อมือปี่เซียะหลวงพี่จึงว่าจ้างรถจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยมาที่หน้าร้านทองของโยมตักราคา 10,000 บาทเนื่องจากไม่อยากผูกกรรมไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันและมาเพื่อความสบายใจของโยมแม่อยากยุติกรรมวันนี้เลยเดินทางมาคืนทองด้วยตนเองอยากให้ญาติโยมมีสติมากกว่านี้อย่างหลวงพี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรเจตนาอยากซื้อเป็นของขวัญให้โยมแม่เท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ